สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทุกคน รวมทั้งสมาชิกใหม่ทุกคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะมาสอนวิธีการแลกแต้มเข้า True Wallet นะคะของแอป TikTok นะ ส่วนใครอยากรู้ว่ามีวิธีแลกแต้มเข้า True Wallet ยังไง ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ
Jack it up.
เมื่อคลิปที่แล้วนะคะแอดก็ได้สอนวิธีการดาวน์โหลดนะคะแอป TikTok แล้วก็รวมทั้งวิธีการสมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ สมาชิกท่านไหนที่เข้ามาใหม่ หรือยังไม่รู้วิธีการดาวน์โหลดแอปนะคะ ก็สามารถที่จะย้อนเข้าไปดูคลิปที่แล้วนะคะ ที่แอดได้สอนวิธีมาแล้วนะ ส่วนคลิปนี้นะคะแอดจะสอนวิธีการแลกแต้มนะคะ เพื่อแลกเงินเข้า True Wallet นั่นเองเนาะ ส่วนใครที่สะสมแต้มได้เยอะแล้วนะคะ ก็มาลองแลกกันเลยนะคะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่มีแอป TikTok นะคะ ก็สามารถที่จะกดที่ลิงก์แล้วก็ทำการดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้นะคะ แล้วก็สมัครเนาะ สมัครก่อนละกันว่าจะสมัครด้วย Facebook Line หรือว่า Google นะคะ แต่แอดขอแนะนำว่าให้สมัครด้วย Google นะคะ จะใช้งานง่ายที่สุดเนาะ ถ้าใครมีแต้มนะคะ มีแต้มแล้วเนาะ ก็สามารถที่จะ กดถอนเงินตรงนี้ได้เลยนะ สำหรับแอป TikTok นะคะ ตอนนี้เขาก็ คือให้เราดูวิดีโอเนาะ อย่างน้อย 10 นาทีวันละ 10 นาทีนะคะ เราก็จะได้แต้มนะคะมาเนาะ แล้วก็เพื่อที่จะ สะสมแลกเงินเข้า True Wallet นั่นเองนะ ถ้าใครมีแต้มครบแล้วก็กดที่ถอนเงินได้เลยนะคะ จากนั้น เขาก็จะมีช่องให้เราเลือกนะคะว่าคะแนนของเรานะคะ พอที่จะแลกเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่นะคะ อันนี้แอดมี 10 บาทนะ ยังไม่ถึง 15 เดี๋ยวแอดจะลองแลก 3 บาทก่อนแล้วกันนะคะ กดที่ 3 บาท จากนั้นก็กดคำว่าถอนได้เลยเนาะ กดถอน จากนั้นเขาจะให้เราเพิ่มวิธีถอนเงินใหม่ กดไปเลยนะคะ True Wallet จากนั้นให้เราใส่เบอร์นะคะ ใส่เบอร์โทรศัพท์เบอร์ True Wallet ของเรานะคะ หลังจากกรอกเบอร์ True Wallet ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นมาให้เรา เชื่อมโยงบัญชีแบบนี้นะคะ เราก็กดเชื่อมโยงได้เลยนะคะ กดเชื่อมโยงนะคะ เขาก็จะขึ้นมาว่าการกรอกข้อมูลที่ไม่ถูกต้องจะส่งผลให้การทำธุรกรรมถูกปฏิเสธนะคะ ถ้าเราโอเคถูกต้องแล้วเราก็กดยอมรับไปเลยนะคะ จากนั้นมันก็จะ ขึ้นเบอร์ True Wallet ของเราขึ้นมานะ จากนั้นก็กดคำว่าถอนเงินตอนนี้ได้เลยนะ แล้วก็จะมา ดูรายละเอียดอีกครั้งนะคะ จากนั้นเราก็กดคำว่ายืนยันเพื่อถอนเงินได้เลยนะคะ กดถอนเงินเลย อันนี้เขาบอกว่า กำลังดำเนินการการถอนนะคะ จะได้รับเงินภายใน 2 ชั่วโมงนะคะ โอ้โห เงินเข้าแล้วนะคะทุกคน เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ข้างบนนี้นะคะ คุณได้เติมเงิน 3 บาทผ่าน TikTok ยอดเงินคงเหลือ 66 บาท โอเคนะคะ เงินที่แอดถอนเมื่อกี้เข้าเรียบร้อยแล้วนะคะ 3 บาทนะคะ ที่แอดแลกเมื่อกี้เนาะ เข้าอย่างเร็วเลยนะคะ สมาชิกทุกคน ถ้าเราแลกครั้งแรกเป็น 3 บาทแล้วครั้งที่ 2 นะคะ เขาจะให้เราสะสมไปถึงยอด 15 บาทเลยนะคะ ก็จะมียอดเรื่อยๆนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราถอนขั้นต่ำไปแล้ว ตอนนี้แอดก็จะสะสมใหม่นะคะ จนถึง 15 บาทเนาะ แล้วก็ค่อยแลกเข้า True Wallet นะคะ ส่วนวิธีการหาแต้มนะ ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็คือ แนะนำเพื่อนนั่นเองนะคะ กดคำว่าเชิญตรงนี้นะ กดเชิญตรงนี้แล้วก็ แชร์ไปที่ Messenger หรือว่า Facebook หรือว่า Line ก็ได้นะคะ หรือจะแชร์เพื่อนก็ได้นะคะ ถ้าเพื่อนคนไหนดาวน์โหลดแอป TikTok มาใช้งานแล้วเราก็จะได้แต้มนะ ถ้าเพื่อนลงชื่อ ก็คือเข้าดูวิดีโอทุกวันทุกวันติดต่อกัน 3 วัน 7 วันนะคะ เราก็จะได้แต้มเช่นกันนะ เราก็เหมือนกันถ้าเกิดว่า เราดูวิดีโอนะแบบนี้ เลื่อนดูแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ แต้มเช่นกันนะคะเราก็จะได้แต้มเนาะก็คือดูวิดีโอไปเรื่อยๆดูจนแบบ ครบ10นาทีทุกวันทุกวันหรือว่าใครชอบแนว TikTok ที่เป็นแบบว่าแนวตลกหรือว่าทำอาหารนะคะก็จะดูยาวๆหน่อยนะคะก็จะดูนานหน่อยแล้วก็จะแบบว่าได้แต้มมาเยอะนะคะก็สะสมแลกกันนะทุกคนเนาะ อันนี้สำหรับคนที่ชอบหาเงินเข้า True Wallet นะคะ อันนี้เขาจะขึ้นว่าแอดใช้300เหรียญนะเพื่อแลก3บาทนั่นเองเนาะก็จะมีรายละเอียดแจ้งให้ดูนะคะ สมาชิกคนไหนที่อยากจะหาเงินเข้า True Wallet นะคะก็ลองมาเล่นแอป TikTok นะคะ สำหรับแอปนี้นะเล่นฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายนะมีรายได้จากการแนะนำเพื่อนแล้วก็แชร์วิดีโอนั่นเองนะคะ แล้วก็ดูวิดีโอนะคะขออภัยนะคะแล้วก็ดูวิดีโอนั่นเองนะสามารถที่จะแชร์ลิงก์ของเรานะคะให้เพื่อนๆมาโหลดแอปผ่านรหัสเชิญของเรานะเราก็จะได้แต้มนะคะเพื่อที่จะแลกเงินเข้า True Wallet นะคะ โอเคค่ะสมาชิกท่านไหนที่สนใจนะคะเดี๋ยวแอดจะ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะแล้วก็ทำการดาวน์โหลดแอปมาติดตั้งไว้โทรศัพท์นะคะแล้วก็ทำการเข้าดูวิดีโอนะคะ สมัครอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะหรือใครสมัครไม่เป็นยังไงก็สามารถที่จะ ย้อนไปดูคลิปที่แล้วของแอดนะคะที่แอดได้สอนวิธีการดาวน์โหลดแอปเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะสมาชิกท่านไหนที่มีคำถามนะคะก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยนะคะเดี๋ยวแอดจะมาตอบนะ แอดขอแนะนำว่าให้ดูคลิปให้จบนะคะแล้วจะเข้าใจวิธีการตั้งค่าหรือการ add เบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะเบอร์ True Wallet ของเรานะ จะได้ไม่ผิดพลาดนะคะก่อนที่จะตั้งค่าอะไรก็ตรวจสอบให้ดีนะคะว่าเบอร์โทรศัพท์ของเราถูกต้องไหมนะ โอเคค่ะก่อนจากกันไปในวันนี้แอดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ